คำถามคือต้องใช้เวลานานแค่ไหนที่คุณจะรักใครสักคนทำไมแม่ถึงแต่งงานกับพ่อ,อก็แม่ท้องหนูไงอ้าว <c oughs> <c oughs> นี่ถึงแม่ไม่ท้องนะแม่ก็เลือกพ่ออยู่ดีแหละทำไมอ่ะก็พ่อเขารวยไงอ้าวพ่อปะอแล้วจะเป็นไปได้ไหม <c oughs> เออเพนแถวหน้ามาใกล้ๆพี่หน่อยสิที่คุณ <c oughs> จะรักใครมากกว่าหนึ่งคน ชื่ออะไรแล้วสวยๆอย่างฉันเจ้ชื่ออะไรอ่ะสุขเยียมอ่องวันลาอ่องอุยน่าเกียดเดือนเพนคำตอบเฉลยให้ก็ได้จะมาทำไมเนี่ยแค่3วัน2คืนเท่านั้นน่ะรู้ผลก็คุณแม่ตัวหาผมเลยต้องมาที่บ้านให้เวลา1นาทีเออถ้าเกิดวลาเฮ้ยอยเพิ่งไดเบอร์แล้วเปล่าภาพนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสเตเป็ รัก,กพี่ปกป้องที่สุดเลยคะ่ะตนวจะรับใครได้มากกว่าหนึ่งคนไหมหไม่แน่การหัวล้อมากมากเนี่ยมันทําให้ใบหน้าเกิดลิ้วรอยก่อนวัยอันควรรู้ไหมคะถ้าอยากหัวเราอต้องหัวล้อให้ถูกวิธีทั้งนี้เขาอาจจะดูเพี้ยนๆละลนเหมือนคนมีอาการทางสมองนิดๆแต่ละวัดเขาก็โอเคนะ <c oughs> ได้กันยางอะ <c oughs> อยู่ที่นายและว,ว่าจะปล่อยให้โอกาสนี้มันหลุดลอยไปไหมถ้ากล้าไปก็ได้ใจบอกตงตยทุกสิ่งที่มีเป็นมันคือทุกอย่างเป็นเหตุผลให้ผม ผู้หญิงกับผู้ชายไปต่างจังหวัดกันสองต่อสองเพนก็น่าจะรู้นะว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะแต่ช่วยเขาเป็นเกย์นะคะ